สวัสดีครับคุณครูแล้วก็นักเรียนนะ วันนี้มาสเตอร์มีได้มีโอกาสได้ได้มาคุย รู้สึกจะเป็นครั้งที่สาม พอดีคณะผู้ใหญ่ มีภารกิจที่ต้อง เอ่อไปประชุม ด่วนเลยนะฮะ ก็เลย มอบหมายให้ให้มาสเตอร์ได้มาคุย มาสเตอร์อยากจะพูดในวันนี้ก็คือ ตามที่เมื่อกี้มาสเตอร์เบียร์ไทยได้ได้พูดให้ฟังทั้งหมดกิจกรรมหรือ กำหนดการต่างๆที่จะเกิดขึ้นในโรงเรียนของเรา จะเห็นว่า ทุกอย่าง ทุกอย่างมันขึ้นอยู่คำคำหนึ่ง ก็คือการพัฒนา คือการพัฒนาพัฒนาที่นี้หมายถึง การทำให้ดีขึ้น การมีการเตรียมพร้อมหรือการ ปรับปรุงในสิ่งที่ที่มีอยู่แล้วให้ดีขึ้นมา ให้เกิดประสิทธิผลและเกิดเกิดประสิทธิภาพยิ่งขึ้น เห็นกิจกรรมแรกเลย ในสัปดาห์นี้ที่จะเกิดขึ้นเช่น นักเรียนม.ปลาย โดยเฉพาะม.สี่ ที่จะต้องไปเข้าค่ายยุวชนสัมพันธ์ เป้าหมายก็คือนักเรียน จุดประสงค์ของการที่นำนักเรียนกลุ่มม.สี่ นี้ไปเพื่อเข้าค่ายยุวชนสัมพันธ์ก็คือ ต้องการให้เกิดความปรองดองกันเกิดความ สมัครสมานสามัคคีใน ในระดับชั้นนั้น ขณะเดียวกัน เราต้องการให้สร้างให้เกิดขึ้นมาในระดับม.ปลาย และรวมไปถึงภาพรวมของโรงเรียน เกิดความเกิดระบบที่เรียกว่า seniority ระบบพี่ระบบน้อง เอื้ออาทรต่อกันการดูแลกันการช่วยเหลือซึ่งกันและกันให้เกิดขึ้น เดิมทีในโรงเรียนเซนต์ของเราเนี่ย มันเป็นระบบที่ ที่แน่นแฟ้น มานานแล้วมันมี แต่ได้ยุคและสมัยหรือค่านิยมที่มันเปลี่ยนแปลงไป ทางสังคม คือตัวอย่างที่ไม่ดีทางสังคม มันทำให้เกิดขึ้นในเรื่องของความ ความเสมอภาคเกิดการเรียกร้องความเสมอภาคทุกคนมี มีความคิดเหมือนกันมี บุคลิกภาพหรือการพัฒนาศักยภาพของตัวเองเท่าเทียมกัน ทำให้ระบบเหล่านี้มันมันลดน้อยไป วันทุกวันนี้ เราต้องการให้เกิดจุดนี้ขึ้นมา ม หก เป็นพี่ใหญ่ม ห้า ม สี่ และน้องประถมน้องมัธยมจะดูแลซึ่งกันและกัน สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่น่าให้เกิดขึ้นในสถาบัน ในสังคมไทยต้องเกิดขึ้น นะฮะเพราะสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เรากำลังปลูกฝังลงไป ขณะเดียวกันจะเห็นว่า ในสัปดาห์ต่อไป สัปดาห์ต่อไปเราจะมีการประชุมผู้ปกครอง ประชุมผู้ปกครองเพื่อต้องการอะไรครับเป้าหมายก็คือ การที่บ้านกับโรงเรียนประสานกันในการดูแลเด็ก นักเรียนร่วมกัน การจัดการศึกษาในปัจจุบันนี้ มันไม่ใช่ว่า พอมีลูกเสร็จลูกอายุได้ได้เกณฑ์แล้วก็จับมาเรียนในโรงเรียนโรงเรียนก็มีหน้าที่ดูแลไป เก็บค่าเทอมมาไม่ใช่ การศึกษาในปัจจุบันนี้บ้านโรงเรียนต้องร่วมมือกันในการดูแลเด็ก ต้องประสานกัน ระบบต่างๆในโรงเรียนตอนนี้กำลังประสานกันทางบ้านเช่นนักเรียนม.ปลายมาโรงเรียน แต่ต้องสแกนบัตร ต่อไปในอนาคต พอสแกนเสร็จเรียบร้อยมันสามารถที่จะรันขึ้น ในเว็บของโรงเรียน ผู้ปกครองสามารถจะเข้ามาเช็คได้ลูกตัวเองถึงโรงเรียนหรือยัง นะ มาส่งที่หน้าโรงเรียนตอนนี้ถึงโรงเรียนหรือยังขณะเดียวกันโรงเรียนก็สามารถประสานไปยังบ้านได้ลูกคุณยังไม่มานะคุณจะต้อง ให้การสนใจนะ ตอนนี้เรากำลังขยับจากชั้น มัธยมปลายลงไปที่มัธยมต้น เราต่อไปจะเป็นทั้งระบบ เหตุที่ต้องเริ่มจากระดับมัธยมปลายก่อนเพราะเนื่องจากเป็นระดับที่ต้องเฝ้าระวัง ให้ความสนใจให้มากที่สุด มัธยมต้นก็เป็นระดับที่เรากำลังให้ความสนใจเช่นเดียวกัน เพราะเป็นช่วงช่วงของการเปลี่ยนแปลงช่วงการตัดสินใจ วัยรุ่นตอนต้นมักจะมีการตัดสินใจที่เอาเอาตัวเองเป็นที่ตั้ง ถูกผิดไม่สนใจแต่ความคิดของตัวเองนั้นสำคัญ ตัวสิ่งเหล่านี้คือเป็นสิ่งที่โรงเรียนกำลังสร้างให้เกิด เครือข่ายของการดูแลเด็กร่วมกัน บ้านโรงเรียน เพราะตอนนี้คุณครูทุกคนก็ต้องมีการบ้านแล้วต้องทำความเข้าใจทำทำความรู้จัก ในเชิงลึกกับนักเรียนเพราะเดี๋ยววันที่ วันที่เก้ารู้สึกจะมีมีการประชุมมีการประชุมผู้ปกครอง นะในวันนั้นก็จะมีการเลือกตัวแทนห้องตัวแทนระดับ ซึ่งจะเข้ามาเป็นเครือข่ายในการดูแลบริหารงานของโรงเรียนในเรื่องในในในนามของสมาคมผู้ปกครองและครู ช่วยเหลือบ้านโรงเรียนต้องประสานกัน นะ เพราะสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่พัฒนาขึ้นมากำลังจะได้รับการพัฒนาขึ้นมาอย่างอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกัน นะเสาร์นี้คุณครู ของเราไม่ว่าจะเป็นระดับมัธยมต้นมัธยมเอ่อประถม ประถมปลายมัธยมเอ่อประถมต้น ลูกเสือสำรองลูกเสือสามัญลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่ ต้องมีการอบรมเพื่อทบทวน รู้อยู่แล้วก็มีการทบทวนเพื่อให้เกิดความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันความเป็นเอกภาพในการเรียนการสอนให้เกิดประสิทธิภาพยิ่งขึ้น วิธีการพูดง่ายว่าถ้าจะพูดไปแล้วก็คือการสังคายนา ความเข้าใจให้ตรงกัน เพราะถ้านักเรียนมีโอกาสว่างๆวันเสาร์อาทิตย์อาจจะมาเยี่ยมเยียนคุณครูก็ได้นะคุณครูก็จะมีสภาพเป็นเหมือนกับนักเรียนเป็นลูกเสือ เข้ารับการอบรมทบทวน เพราะนักเรียนเห็นได้ว่าปีการศึกษานี้ก็จะเป็นปีการ ปรับปรุงและพัฒนา กิจการลูกเสือ กิจการด้านวิชาการ นะ ต่างๆหลายๆอย่างกำลังจะเข้าสู่ ระบบที่มีการ มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นเพราะนักเรียนต้องให้ความร่วมมือ ให้ความร่วมมือทุกๆด้าน ให้เกิดเป็นระบบที่ที่ดีเป็นในสังคมที่ดี ตบมือข้างเดียวไม่ดัง นักเรียนต้องให้ความร่วมมือนักเรียน ครูผู้บริหารร่วมกัน อย่างเช่นที่ที่น่าดีใจมากขอบคุณมากๆเลยที่นักเรียนมัธยมปลาย แทบจะพูดได้ว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ให้ความร่วมมือ ไม่ว่าจะเป็นการสแกนบัตร หรือแม้กระทั่งการใช้ กระเป๋า ของโรงเรียน ตามที่โรงเรียนขอชี้แจงเพิ่มเติม บางคนอาจจะเข้าใจว่าฝ่ายปกครองสั่งการลงมาไม่ใช่ เป็นการปรึกษาร่วมกันแล้วมีการตัดสินใจร่วมกันในระดับครูม.ปลาย ว่า จะมีการดูแลนักเรียนในเรื่องใดบ้าง ปัญหาอะไรที่ต้องการแก้ไขเร่งด่วน มันการตัดสินใจอันแรกเลยก็คือการใช้กระเป๋าโรงเรียน เราต้องการให้เกิดความเป็นอัตลักษณ์เอกลักษณ์ของ สถาบัน ไม่ได้มีจุดประสงค์แอบแฝงอะไรใดๆทั้งสิ้นเลย ให้เกิดความเป็นอัตลักษณ์เอกลักษณ์ ให้นักเรียนเกิดความรักในสถาบันของเรา นะภูมิใจในสถาบันเรา นะเพราะ ทุกอย่างกำลังจะได้รับการพัฒนาตรงนี้จุดนี้ฟื้นฟู ในระเบียบต่างๆมันมีอยู่แล้วเพียงแต่เราอาจจะละเลย ผ่อนผัน นะอ่ะ ยกเว้นให้หน่อย ตั้งต่อไปนี้ก็จะเริ่มเข้าสู่ระบบเข้าสู่ระเบียบ ต่างๆของโรงเรียนที่เป็นเป็นภาพลักษณ์ที่ที่แท้จริงของเรา มันฝากไว้นักเรียนอาจจะหงุดหงิดหรืออาจจะ ไม่สบายใจกับการเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น ก็อาจจะนำมาซึ่งความไม่พอใจ ความไม่สบายใจแต่ระยะเวลาผ่านไปนักเรียนจะ เมื่อปฏิบัติ รู้ว่าดีแล้วมันก็จะเกิดความเป็นระเบียบแล้วขณะเดียวกันมันก็จะรู้ว่ามันเป็นธรรมชาติของเราเป็นปกตินิสัยของเรา มันก็คงจะไม่ไม่ลำบากอะไรมากมาย ในช่วงแรกอาจจะ มีอะไรนิดๆหน่อยๆที่มันขัดต่อความรู้สึกของเรา แต่เชื่อแน่ เมื่อเข้าสู่สถานการณ์ปกติเป็นนิสัยมันก็จะเป็น อะไรที่เป็นธรรมดาในวิถีชีวิตของเรานั่นเอง มันฝากไว้ แล้วก็ขอขอบคุณในน้ำใจดีของนักเรียนทุกคนไม่ว่าจะเป็นประถมหรือมัธยม นะสิ่งอีกอันหนึ่งอยากจะฝากไว้เป็นการบ้าน ก็คือเรามารณรงค์กันนะครับ ในการที่จะนำขวดน้ำหรือภาชนะที่เกี่ยวกับน้ำออกนอกโรงอาหาร ตอนนี้ก็ถ้าพูดไปแล้วนะประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มักจะมีการฝ่าฝืน นำออกไปเพราะความพลั้งเผลอ ความเคยชิน แต่ส่วนใหญ่ ให้ความร่วมมือดีมากเลยสังเกตได้จากปริมาณขวดน้ำหรือแก้วน้ำที่มันอยู่ในที่ที่ควรจะอยู่คือมีที่เก็บ มักจะเต็มทุกวัน แสดงว่าพวกเราให้ความร่วมมือดี ก็ขอร้องส่วนน้อยนะฮะที่ยังไม่ให้ความร่วมมือ นะ เราจะเป็น อะไรนะแกะดำเชียวหรือ จะไม่ให้ความร่วมมือเลยเชียวหรือ เพราะน้องๆนะครับโดยเฉพาะนักเรียนตัวเล็กประถม พยายามหักห้ามใจตัวเอง บางครั้งมันอาจจะมีการพลั้งเผลอได้ นะแต่ให้มันบ่อยนะ นะครับฝากไว้ นะโรงเรียนของเราบ้านของเราจะเป็นระเบียบได้ก็คือพวกเรา นะไม่ใช่แม่บ้านแต่พวกเราเนี่ยเป็นทำเป็นคนทำให้มันเกิดขึ้นมา ฝากไว้ด้วยนะครับนะฮะขอบคุณครับ